วันนี้เราจะทำเมนูอะไรเอ่ย มีพริก มีข่า มีหอมใหญ่ หอมหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำต้มตะไคร้ น้ำต้มตะไคร้นี่เราดื่มเป็นน้ำชาได้นะคะ เพื่อสุขภาพได้ค่ะ อันนี้ค่ะ แต่เราจะทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราทำอะไรเอ่ย มาดูกัน ว่าเราจะทำกับข้าวกับอะไรคะวันนี้ ใครเห็นอยู่ข้างๆนี้ไหมเอ่ย นี่ ขาหมูค่ะ แล้วเราจะทำเมนูอะไรคะ ในเมื่อเรามีอันนี้ ก็เราจะทำเมนูต้มยำขาหมูค่ะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ แล้วที่เหลือพรุ่งนี้เราก็จะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เมนูบ้านๆของเรานะคะ ต้มยำขาหมูก็เสร็จแล้วนะคะ นุ่มค่ะ หนังก็ไม่เหนียวนะคะ ต้มยำขาหมูของเราก็เสร็จแล้ว สีสันเป็นยังไง เราใช้พริก สิบกว่าเม็ดค่ะ นี่ค่ะ เราใช้พริกนะคะ พริกสดๆค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตะไคร้ที่เราไปเก็บมาเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อติดกระดูกค่ะ ที่เราไม่สามารถเลาะได้ตอนแรก เราก็เลยต้มทั้งขาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พริกแดงสด มะเขือเทศสีเหลือง สีแดงค่ะ ก็เป็นต้มยำขาหมูของเรา แซ่บๆสีสัน สบายตาค่ะ เห็นไหมเอ่ย สีสัน น่ารับประทานไหมคะ เราต้ม เราเลาะเอาเนื้อออก และส่วนที่ติดกระดูกเราก็ต้มทั้งกระดูกเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นน้ำซุป ที่สดได้สุดยอด แล้วเราก็จะมาเลาะเนื้อทีหลังนะคะ ก็เป็นต้มยำขาหมูอร่อยอร่อยของอาหารเย็นวันนี้ค่ะ และพริกแดงค่ะ สดเราใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้ตำ เดี๋ยวเราก็จะไปบี้ทีหลังนะคะ เราก็เคี้ยวทั้งเม็ดนี่แหละค่ะ ก็หน้าตาต้มยำขาหมูของเรา ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ร้อนๆค่ะ ต้มยำขาหมูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่เลาะเนื้อออกก็มี ส่วนที่เป็นเนื้อติดกระดูกทั้งดุ้นนี่ก็มีนะคะ เราก็ต้ม ตอนนี้ก็เปื่อยดีแล้วนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้มยำขาหมูต่างแดนค่ะ